อุปกรณ์สำหรับการเรียนอย่างพวก liquid paper ผู้ปกครองอาจจะหลงกลว่า เอ๊ะ อันนี้ ลูกใช้ในการทำการบ้านหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเป็นแบบใช้แล้วทิ้งเหมือนกัน ก็ใช้ได้ประมาณ 6,000 คำเหมือนกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 200-300 บาทต่อหนึ่งอันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยต้องช่วยกันรณรงค์ กันมากๆในเด็กและเยาวชนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย จะทำให้เสียสุขภาพนะครับ เนี่ยเป็น สมนาคุณให้กับน่าจะเป็นตัวแทนรายใหญ่ที่มียอดขายถึง ยอดตามที่บริษัทเขากำหนดนะครับ ซึ่งจะเป็น Limited Edition นี่ใหม่ล่าสุดเลย ดูจากแพ็กเกจเนี่ยมัน ทำให้ รู้สึกว่าวัยรุ่นเนี่ยมันชอบมันมีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยนะครับ
ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นซองอะไรเป็นที่นิยมอะครับท่านแต่ตัวนี้ก็คือยังเป็นที่นิยมอยู่ไหมครับตอน
นี่ครับที่เป็นที่นิยมก็คือ ยี่ห้อนี้แบบนี้ อันนี้ สูบได้ 9,000 คำ แล้วก็ทิ้งเลย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำยานะครับ ใช้แล้วทิ้งนะครับ ซึ่งยี่ห้อเนี้ย เป็นที่นิยม ของผู้ใช้นะครับ ซึ่งก็มีรสต่างๆ กลิ่นต่างๆนะครับเนี่ยเลมอนโซดาลิ้นจี่มิ้นท์สตรอเบอรี่ mixed berry ต่างๆเหล่านี้ เราจะเห็นว่า มันใช้ เขาใช้หลายอย่างในการดึงดูด ทั้งเรื่องรูปลักษณ์ของสินค้าเอง หรือแม้แต่กลิ่น ของสินค้าที่ทำให้ถูกจริตของคนใช้นะครับ แล้วก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งที่แบบเป็นน้ำยาก็มีนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาที่จะเติม สำหรับของ นะ นี่จะเป็นตัวน้ำยา ตัวดูดเลยป่ะอ๋อนี่เป็นตัวดูดด้วย อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะเห็นบ่อยๆนะฮะเป็นกลมๆไม่มีที่ดูด ครับ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ย จะมี นิโคติน นะครับมี นิโคตินเป็นส่วนประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำลายสุขภาพ
ด้านหลัง
โอ้กล้องดีว่ะ
แล้วนอกจากชาบูแล้วทำอะไร
โอ้
บริษัทนี้
ไม่ค่ะ
ผมก็แยกเป็น
แยกกันค่ะ
แล้วเราไม่ขายชาบู
ไม่ได้ขายค่ะ เราส่งให้สาขาส่งวัตถุดิบค่ะส่งวัตถุดิบให้สาขา
เป็นชายอ่ะ
ชาบูกูนี่
เป็นแฟรนไชส์ใช่
มันโดนอ่ะมันโดน
แล้วมาช่วยได้
นี่ไงแผ่นน่ะ
เรื่องเงินเดือนเดิมปกติอยู่แล้วที่ได้อยู่
กินเงินเดือนอยู่แล้วค่ะ
ยังไง
ทำหน้าที่อะไรก็ได้
ต้องให้นะพี่
อ๋อ กินชาบูอยู่แล้วแล้วก็มานี่
เขาอยู่ตรงนี้ วันนี้นะครับทางกองบังคับการปคบ โดยกองกำกับการ 1 ปคบนะครับ ได้นำกำลัง เข้ามาตรวจค้น สถานที่เก็บ เป็นลักษณะโกดังนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาก็พบว่ามีการ เก็บ สินค้า บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่ง เป็น เรื่องที่ท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ได้ เน้นย้ำในการมอบนโยบายว่า จะต้องเร่งรัดในการป้องกันและปราบปรามนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ สำหรับเคสนี้ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจาก การ เข้าไปติดตามในการ โพสต์ขายออนไลน์ของผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็ได้มีการ จับกุมรายย่อย แล้วก็มีการขยายผลต่อมานะครับ ในการปฏิบัติการวันนี้นะครับ ได้ของกลาง ประมาณ 6-7 หมื่นชิ้นนะครับ รวมมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาท ซึ่งของกลางเหล่านี้ เป็นความผิดตามพรบศุลกากรนะครับ เป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้านะครับ ซึ่งอยากจะ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปให้ทราบว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองท่านก็ มีการย้ำเตือนมาโดยตลอดนะครับว่าเป็นสินค้าที่ทำอันตรายต่อสุขภาพ มากกว่าบุหรี่ปกตินะครับ เพราะนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ในการสืบสวนหาข่าวรวมทั้ง จับกุมมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ในการพัก สินค้า เพื่อส่งต่อหรือจำหน่ายให้กับ ผู้ค้าราย ย่อยและรายใหญ่ ที่จะไปจำหน่ายต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและก็นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้เป็นอย่างดีครับ